สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบกับ J Automotive แล้วนะครับ วันนี้มาคุยกันเรื่องสเปคของเครื่องยนต์นะครับในตัว New Camry 2025 นะครับ ผมจะมาเปรียบเทียบให้ดูกันว่าตัวเก่าตัวใหม่เนี่ยแตกต่างกันตรงไหนบ้างนะครับสำหรับเครื่องยนต์นะครับสำหรับผู้ชมที่ใช้อยู่ก็เปิดเครื่องมาอาจจะแบบรู้สึกว่าเอ๊ะมันไม่ได้แตกต่างกันนะครับ ก็จริงๆครับมันคือเครื่องยนต์บล็อกเดิมเลยแหละครับ ก็เป็นรหัสนะครับ A25A FXS นะครับเป็น D4S นะครับ 1 สูบเนี่ยก็จะมี 2 หัวฉีดนะครับ ฉีดตรงลงไปในห้องเผาไหม้โดยตรงกับฉีดในท่อร่วมนะครับทำงานก็ตามรอบเครื่องนะรอบต่ำๆก็ฉีดในท่อร่วม รอบสูงก็ฉีดคู่กันนะครับ เพื่อความประหยัดนะครับ แล้วก็ความเสถียรนะครับ แล้วก็ตัวพละกำลังนะครับสำหรับบล็อกนี้นะได้รับการปรับจูนมาใหม่นะครับ ให้มีพละกำลังมากขึ้นนะครับ ก็ของเครื่องยนต์เพียวๆนะ186 แรงม้านะครับ ก็อยู่ที่ 6,000 รอบต่อนาทีนะครับ แรงบิดสูงสุดเนี่ย 221 นิวตันเมตรนะครับ รุ่นเดิม 178 แรงม้านะครับ แรงบิด 221 นิวตันเท่ากันนะครับ ก็บวกมา 8 แรงม้านะครับ แล้วก็ในส่วนของมอเตอร์ไฟฟ้าที่อาจจะมองจากข้างบนไม่เห็นเนาะ มอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยรุ่นใหม่ก็ 136 แรงม้าครับ แรงบิดของตัวมอเตอร์เนี่ย 208 นิวตันเมตรนะครับ รุ่นเดิมนะครับก็ 120 แรงม้านะครับ แรงบิดก็ 202 นิวตันนะครับ ก็บวกขึ้นมานะครับเล็กน้อยนะครับ ก็ 16 แรงม้านะครับสำหรับตัวมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ แล้วก็ตัวแบตเตอรี่เองนะครับ ตัวนี้เป็น Lithium-ion นะครับ 251.6 โวลต์นะครับ ตัวเก่าเป็นนิกเกิลเมทัลไฮไดรด์นะครับ แบตเก่าอยู่นะครับ ตัวนี้ได้แบตใหม่ขึ้นนะครับ ไฟแรงขึ้นนะครับ แล้วก็น้ำหนักเบาลงนะครับ รวมไปถึงระบบระบายความร้อนก็พัฒนามาด้วยนะฮะสำหรับบล็อกนี้นะครับ ทีนี้พละกำลังรวมนะครับ ตัวเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ รวมกันอยู่ที่ 227 แรงม้านะครับ รุ่นเดิมเนี่ย 211 นะครับ ตัวนี้บวกขึ้นมา 16 แรงม้านะครับ แล้วก็โหมดการขับขี่ต่างๆ ก็จะมี 4 โหมดให้เลือกนะฮะ EV นะฮะ Eco Normal และก็ Sport Mode นะครับ ปรับได้ที่ตัวพวงมาลัยได้เลยนะครับ ทีนี้มาสรุปนะครับ ว่ามันเปลี่ยนอะไรกันมาบ้างนะครับสำหรับบล็อกนี้ก็ปรับจูนเครื่องยนต์ใหม่นะครับ ให้มีพละกำลังมากขึ้นนะครับ รวมไปถึงชุดเกียร์นะครับ ชุดเกียร์เนี่ยก็เป็นชุดใหม่นะครับ ชุดเกียร์เนี่ยปรับจูนให้ปรับแต่งดีกว่า เป็นชุดเกียร์ลูกใหม่ที่ลดแรงเสียดทานนะครับ แล้วก็มีน้ำหนักเบาลงด้วยนะครับ รวมไปถึงมอเตอร์ปั่นไฟหรือว่า generator นะครับ ตัวนี้สามารถผลิตไฟได้เพิ่มขึ้น 2 เท่านะครับของบล็อกเดิมนะครับ มอเตอร์ไฟฟ้านะครับ ปรับปรุงใหม่ให้มีพละกำลังมากขึ้นนะครับ รวมไปถึงตัวแบตเตอรี่ Hybrid นะครับ เป็น Lithium-ion แล้วนะครับ เปลี่ยนจากแบตโบราณที่เป็นนิกเกิลเมทัลไฮไดรด์นะครับ แล้วก็ตัวซอฟต์แวร์ของเครื่องยนต์ปรับปรุงใหม่นะครับ ซอฟต์แวร์ถูกเขียนใหม่ให้เครื่องยนต์เนี่ยทำงานน้อยลง แล้วก็มอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยทำงานมากขึ้นนะครับในรุ่นนี้นะครับ ทีนี้สมรรถนะนะครับ อัตราเร่งต่างๆ0ถึง100นะครับ 0ถึง100 ก็อยู่ที่นะครับ 8 วินะครับ 8.2 วินะฮะ0ถึง100 นะ แล้วก็ 80ถึง120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็อยู่ที่ 5.34 วินาทีนะครับ top speed ตัวนี้ก็คือตัว Premium Luxury เลยนะครับทำได้อยู่ที่ 194 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ แล้วก็ตัวมาตรวัดนะครับ วิ่งความเร็ว 100 เนี่ย ใน GPS ก็ขึ้นประมาณ 95.2 ครับ เพี้ยนไปประมาณ 4.8 วินาทีนะครับ ตรงนี้เพี้ยนไปนิดเล็กน้อยนะ ก็มาตรฐานนะจะมีผิดเพี้ยนกันบ้างนะครับ ทุกๆรุ่นนะครับ ก็น้อยรุ่นที่จะแบบเพี้ยนน้อยนะครับ อัตราการสิ้นเปลืองนะครับ วัดจากการนั่ง 2 คนเปิดแอร์วิ่งใช้งานจริงนะครับ นอกเมืองในเมืองก็อยู่ที่ประมาณ 21.25 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ในรุ่น Premium Luxury ตัวนี้นั่นเองนะครับ ก็ถือได้ว่าปรับปรุงมาหลายอย่างเลยนะฮะ อาจจะดูหน้าตานะครับ เป็นเครื่องยนต์เดิมๆเลยนะฮะ 2.5 ลิตร Hybrid นะครับ เป็น D4S อย่างที่บอกไปนะครับ แต่ว่าได้รับการปรับจูนมาใหม่หลายเรื่องหลายอย่างนะฮะ ตัวมอเตอร์ไฟฟ้า ตัวมอเตอร์ปั่นไฟทำงานได้มากขึ้น 2 เท่านะ ก็ได้อัตราการสิ้นเปลืองที่ดีนะฮะ เป็นรถ D segment คันใหญ่เลยนะฮะ เห็นไหมไซส์เขาเบ้อเร่อเลยนะครับ แต่ก็ทำอัตราการสิ้นเปลืองได้ดีกว่า Eco Car ด้วยซ้ำนะครับ ล้อ 18 นิ้วไม่ได้แบบมีผลมากนะครับ ก็ถือว่าเป็นรถยนต์รุ่นหนึ่งที่ขายดีเนาะของ Toyota ตอนนี้ยอดจองก็ถือว่าเยอะนะครับ ขับขี่ก็สบายใจได้นะครับ ตัวนี้รับประกันระบบแบตเตอรี่นะครับ 10 ปีไม่จำกัดระยะทางนะครับ รวมไปถึงตัวระบบอินเวอร์เตอร์ต่างๆ ก็ 5 ปีไม่จำกัดระยะทางครับ มอเตอร์ขับเคลื่อน แล้วก็ตัวปั่นไฟก็รับประกันไม่ต่างกันครับ 5 ปีไม่จำกัดระยะทางนะครับ ส่วนการดูแลรักษาไม่ต้องเป็นห่วงครับ โตโยต้าทนทานหายห่วงอยู่แล้ว แล้วก็ใช้มาอย่างหลาย gen นะ ก็ดูแลแค่เครื่องยนต์ครับ มอเตอร์ไฟฟ้าไม่ต้องดูแลอยู่แล้วนะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตามระยะนะครับ รวมไปถึงน้ำยาหล่อเย็นนะครับ ของตัว Hybrid แล้วก็ตัวเครื่องยนต์นะครับ แค่นั้นเองครับ ของรถ Hybrid บางท่านอาจจะไม่เคยใช้คิดว่าอาจจะดูแลเยอะ จริงๆ ไม่ได้เยอะนะครับ อันนี้จากการใช้งานจริงนะ แล้วก็ไม่ได้อวยด้วยครับท่านผู้ชมที่ชมอยู่นะครับ ที่ใช้รถ Hybrid ก็เข้ามาคอมเมนต์กันได้ครับ บอกเล่าประสบการณ์การใช้งานนะครับ ตั้งแต่รุ่นแรกๆนะครับ ไปถึงรุ่นปัจจุบันนะ ใครใช้อยู่ก็มาบอกเล่ามาแลกเปลี่ยนข้อมูลกันได้ครับสำหรับท่านผู้ชมที่ใช้ Camry อยู่นะครับ แล้วก็สำหรับท่านผู้ชมที่นะครับ ตัดสินใจกำลังจะซื้อก็เข้ามานะครับ แลกเปลี่ยนข้อมูลสอบถามกันได้นะครับ ในกลุ่มในช่องนี้นะครับ กับ J Automotive นะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็เจาะลึกก็เฉพาะเครื่องยนต์นะ ระบบอื่นอาจจะแบบทราบกันไปแล้วดูรีวิวกันไปแล้วนะครับ วันนี้ผมมาดูบอกถึงความแตกต่างตัวใหม่ตัวเก่าเท่านั้นนะครับ ว่ามันมีอะไรบวกขึ้นมาบ้างนะครับ ตามที่ผมบอกไปเลยนะครับ บวกแรงม้าขึ้นมาเท่าไหร่ของมอเตอร์เท่าไหร่ แล้วก็มีเปลี่ยนอะไรบ้างก็ตามนี้เลยนะครับ วันนี้ J Automotive ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ